นั่นแหละ สวัสดีครับพี่น้องมวลชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวนะฮะ ก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าไม่ใช่ในเมืองหรอก เป็นนอกๆ แหละ แต่ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ขึ้นชื่อนะครับ ก็พาบ่าวปางมากินด้วย ก๋วยเตี๋ยวประเทศไทยด้วยเนี่ย มาเจอเพื่อนฝูง เอ้ย ยังไม่หล่อเลย ช่างเถอะนะ มา มา มาครับ ใส่พริกป่น มา หยองกันเลยแล้ว กินก๋วยเตี๋ยวหยองเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวที่นี่ขึ้นชื่อนะครับ อร่อยมาก แต่ว่ามวลเคยมากินตอนนั้นนะกับน้องเดือน เดี๋ยววันนี้น้องเดือนไม่ได้มาด้วย ไปงานบวชนะฮะ
มาลาดที่ไหน เตรียมผ้าขึ้นเตียง เดี๋ยวอะ มันกันเป็นของเป็นยายสั่งให้ปีอ้อยต้อย
น้องลื่นอ่ะ มันว่า
เออ อันสั่งข้าวกลาง เออ
อีหังดาวสั่งข้าวกลาง ใส่หมูแดงนะฮะ หนังป้องเนาะ
ว่าจ้อมหลายใจมันก็ว่ามันดอก ว่าจ้อมเจอมันวางหรอจ้า
นั่นน่ะ หนังป้องมาห้องจงจ้อย มันจะเอาน้ำพุ
กิน
นี่พุง
กินอะ
แล้วก็เอากะทิชูมาด้วย กะลาทิชชู่อะ เนี่ยเขากินหก นั่นมีแคบควายด้วยนะฮะ แคบควาย หนังป้องกาย ใส่ลงไปเลย กินนะ กินหมากลังหุงอะ หนังป้องควายแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะฮะ คนเขาไม่เคยเห็นนะคะ เขาหัวเราะ
ถ้ามันกินหอยลงนั่นน่ะ ตัวใหญ่นะ หอยลงอ่ะ
ไม่อะ
ผมเอาเป๋าให้ได้ กินน้อยๆ ก็ผมโมแหละ
นั่ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ลูกชิ้นเขาเนี่ยไม่ใส่เป็นลูกนะฮะ หั่นเหือะมา หั่นเป็นลูก หั่นเป็นครึ่ง
ยังไงอยู่
ยังอ่ะ
ยังไงอยู่
ข้าวซอย ข้าวก๋วยเตี๋ยวในหัวน้ำอร่อยไหม
อร่อยอ่ะ
ต้มน้ำ
หัวไชเท้า อร่อยไหม บ้าอ่ะ
เขาก็บอกว่าเขาเนี่ย บอกกินด้วยเนี่ย
สงสัยไอ้จำนั่นก็มีจอยเปิ้นนั่นนะ มันก็มีจอยเปิ้นก็เนี่ยมันน่ะ ไอ้จำอ่ะ
มีเหรอ โทรมีหอมไหม
กะใครคนเม่งมาได้กะ
อ่ะ ขี้โทรมาไหนกันเนี่ยนะ นี่มันกว้าง มันกว้างมา
ไข่จ้ำเปิ้นนี่
ก็เป็นขี้ก้าพอง อย่าเนี่ย เพราะมันจะยามยามฝนตก ฝนจะเข้าห่ม กึ๊ดมีก่อนไหนก็ลูกไปเฮาไหนมาอยู่ ก็ถามหานะน้องก็ใกล้ๆ สิ่ง ก็ถามหาเขารู้จักแบบ ก็ขายบันเผาได้ละ อากาศบันเผาได้ละมันน่ะ ก็ถามออกมาแหละ ก็ได้กะหา ว่าขึ้นไข่ขึ้นเงาหักได้ไรไง เมื่อคืนนายพ่อหลวงเนี่ยมันจะ
ไอ้คำบอกเนี่ย มันน่ะนะ
เขาบอกว่ามีเหลือขึ้นเขาอะ ไม่ปอกหลวงปู่อ่ะ อันนี้มองอ่ะ เออ เฮือนเขามีเหลืออันก่อนกับปอยอ่ะ
ตัวในขมองในมันของนี้กันกะเนื้อตั้งยาที่ยงมาลิ้นกะกินกันน่ะ
ตายอยู่มั้ง ถามหาน้องชายที่จากกันไปตั้งแต่ 30 ปีก่อนนะฮะ พ่อกับแม่เลิกกัน แล้วก็พี่น้องก็เลยจากกันนะฮะ
จากข้างในหมวยเขา
ก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนตอนนี้
เมื่อใครวะ
อย่ามา
ดูพี่จ้อย ขอบมา
นั่งเปิดได้เยอะกินแต่
เชียงเย็นแซ่บไปมึงมาคู่ปัดเตียงกู อาจารย์มันในนอนอ้วนอ้วนนั่นไหน
ขนมตาลในกล่องบ้านนะ
อันนี้ถุงหนึ่ง 100 จ๊าดนะฮะ 100 จ๊าดก็ประมาณ 25 บาท เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ 25 บาท ประมาณ 3 บาท 2 บาท ประมาณ 2 บาทครึ่ง นี่ 2 บาท 50 ตังค์ มึงจองกินเตียงเมียเอาไว้นั้น
ต่างกินไม่ว่ะ อีหังว่ะ
สุดเวียงอย่างนั้นน่ะ อ๋อ เจอกาวันนั้นแหละ ชั่วขายตั้งแต่น้องหลวงปู่อ่ะ
ขายเขียวนี่น้องให้
ตั้งหลวงปู่มีเจ้าหัวคนชึง ว่าลงกลางสีหยง ลงกลางสีหยงสีเสียก็แผดกลางจันทร์ เผ็ด เมื่อวานเรากะมันประจำเสียม มันมาหวบไปกุ้งหนองที่จุ่ม
มันนั่นปากตาหนึ่งนะ ทั้งหมดนั่นห้า
สุดยอดนะครับพี่น้องเนาะ ทีนี้ก็กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อยนะครับ มนก็จะลาพี่น้องไว้ก่อนครับ สำหรับบ่าวป่างแล้วก็มนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนชีวิตคนไตต่างแดนใน YouTube และในแฟนเพจนะครับ ขอบคุณที่ติดตามทุกคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ คนดู <laughs> เอ้ย คนดูกินก๋วยเตี๋ยวนะฮะ บ้านก็เยอะไปหมดเลย อันนี้คือในร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราก็ขายของชำไปเรื่อยนะฮะ โอเคค่ะพี่น้องเนาะ มนก็จะลาพี่น้องไปก่อนครับ